สวัสดีครับกรีนสมาร์ทเทคนะครับโซล่าเซลล์ชัยภูมินะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับเป็น grid tie inverter นะครับหรือ inverter ออนกริดนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Sofar นะครับยี่ห้อ Sofar นะครับขนาด 1,600 วัตต์นะครับหรือ 1.6K นั่นแหละนะครับ ออนกริดนะครับ grid tie inverter นะครับตัวนี้ก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์ ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นออนกริดที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับระบบนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงเลยแล้วก็ไฟจากการไฟฟ้านะครับก็คือหน้าที่มันก็คือผลิตไฟนะครับ แล้วก็ผลิตไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อไปช่วยการไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับเหมาะสมยังไงเหมาะสมกับบ้านที่เขา ใช้ไฟในตอนกลางวันเยอะๆนะครับออฟฟิศสำนักงานนะครับ ใช้ไฟในตอนกลางวันเยอะนะครับเปิดแอร์เปิดพัดลมทีวีใช้ไฟทีวีพัดลมทีวีตู้เย็นนะครับพวกนี้จะไปช่วยลดค่าไฟในตอนกลางวันนะครับ 1,600 วัตต์ตัวนี้นะครับจะลดค่าไฟอยู่ประมาณ500ประมาณนี้นะครับ ประมาณ500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ โอเคอันนี้ Sofar นะครับ 1.6K นะครับถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือให้นะครับแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้จะเป็นขายึดที่ติดกับผนังนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวกันย้อนนะครับที่เขาเรียกกันว่า CT นี่แหละนะครับ CT นะครับตัวไปคล้องสายเมนเพื่อจับกระแสการไหลย้อนนะครับเพื่อจะอินเวอร์เตอร์จะได้สั่ง ให้หยุดจ่ายไฟนะครับ ย้อนเข้ากับสายส่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีหัว connector ที่เป็น MC4 แล้วก็ connector ที่เป็นไฟ AC เพื่อที่จะเข้าตูดตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็มี Wi-Fi นะครับตัวนี้จะเป็น Wi-Fi นะครับ อันนี้ Wi-Fi ตัวนี้แอปที่ใช้เป็นแอป SolarMan นะครับ Sofar ใช้แอป SolarMan นะครับ ดูที่สเปคเครื่องนะครับสเปคเครื่องตัวนี้นะครับเป็นตัว 1,600 วัตต์นะครับ Max DC Input สูงสุดที่ 500 โวลต์นะครับOperating MPPT เริ่มทำงานที่ 50 ถึง 500 โวลต์ก็คือถ้าพี่มีแผง 330 ที่มันจ่ายอยู่ประมาณ 30 กว่าโวลต์ก็ 2 แผงก็เริ่มทำงานแล้วนะครับอนุกรมกันนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีใช้ 3 แผงนะครับ330 วัตต์สัก 3 แผงอนุกรมกันนะครับ รุ่นนี้ สามารถถ้าเป็น 330 วัตต์ใส่ได้อยู่ประมาณ 5 แผงนะครับ 5-6 แผงประมาณนี้นะครับ กำลังไฟก็ผลิตได้เต็มที่อยู่ประมาณ 1,600 วัตต์นะครับ จ่ายกระแสสูงสุดนะครับจ่ายแอมป์สูงสุดที่ 7.7 แอมป์ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ที่ตัว inverter นะครับ ก็จะมีปุ่มตัวหนึ่งนะครับ ใช้ปุ่มเดียวนะครับ ในการตั้งค่าเซตค่าต่างๆนะครับ แล้วก็จะหน้าจอตัวนี้ก็จะขึ้นค่านะครับ แล้วก็สลับกันไปมาเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นโวลต์เป็นวัตต์เป็นแอมป์มาเท่าไหร่นะครับ จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาอินเวอร์เตอร์ทำงานตัวนี้ขึ้นจะ run ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เวลาอินเวอร์เตอร์มีปัญหามันจะขึ้น fault ตรงนี้นะครับ ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เห็นตรงนี้นะครับ จะมีสวิตช์ on off สำหรับปิดเปิดระบบ เวลาเปิดนะครับ ลูกค้าก็หมุนมาทางนี้ จะหมุนยากจะฝืดนิดนึงนะครับ มันจะเขียนว่า DC สวิตช์อยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง Input นะครับ PV บวกก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์บวกเข้ามานี่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PV ลบนะครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เป็นลบเข้ามานี่นะครับ ช่องตรงนี้นะครับไว้สำหรับต่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เขาแถมมานั่นแหละนะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับที่เขาแถมมานะครับ เสียบเข้าช่องนี้ ตัวนี้สำหรับต่อพอร์ตพวก RS485 นะครับ ต่อ CT หลักๆที่เขาจะต่อ CT เวลาที่จะต่อก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะมีซ็อกเก็ตที่แถมมาให้นะครับ ก็สาย CT ตัวนี้นะครับ ไปเข้าที่ช่องมันจะมี CT อยู่นะครับ มี USB DRMS นะครับ RS485 CT มันก็จะมีซ็อกเก็ตของเขาที่เสียบอยู่นะครับ แล้วก็ไปเสียบได้เลย แล้วก็เอา CT ตัวนี้ไปคล้องที่สายไลน์นะครับ สาย main นะครับ ตัวนี้จะเป็น connector AC นะครับ ที่เขาจะมีแถมมาให้อยู่นะครับ มันจะมาในชุดของมันอยู่แล้วนะครับ คู่นะครับ มันจะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ เวลาที่เราต่อมันก็จะมีสาย line neutral ground เข้านี่นะครับ แล้วก็ไปหมุนเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ เป็นว่าวิธีการต่อระบบเซตค่าตั้งค่ากันย้อนทำอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามีหลายลูกค้าหลายท่านที่สั่งซื้อจากเราไปนะครับ แล้วก็ อยากติดตั้งเองนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับ ที่จะติดตั้งหรือเซตค่าอะไรค่อนข้างที่ยากก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็สอนการตั้งค่าเซตค่าพวกกันย้อนอะไรให้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 3 นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะตัวเล็กนะครับ 1.6K นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าไอตัว 1.6K จะใหญ่ตรงนี้มากนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวดูขนาดแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 26 เซนนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ 26 คูณ 26 นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ สวยงามติดผนังกำลังดีนะครับ ดูดีได้เลยนะครับ อันนี้ก็ inverter ออนกริดนะครับ Sofar 1.6K นะครับ ลักษณะประมาณนี้จะมีตัว 1.6K แล้วก็ 3.3K ของ Sofar นะครับที่เป็นออนกริดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ กรีนสมาร์ทเทค นะครับ โซล่าเซลล์ชัยภูมินะครับเว็บไซต์ greensmarttech.com แล้วก็สั่งซื้อติดต่อผ่านไลน์ได้เลยนะครับจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางติดต่อได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสอนการติดตั้งนะครับแล้วก็ต่อระบบให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ